สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel พบกันแบบนี้นะครับทุกๆวัน วันนี้เราจะมาคุยสาระเกี่ยวกับ ประเด็นฮอตฮิตตอนนี้ เงินดิจิทัล 10,000 บาท รู้ไว้ก่อนใคร เงื่อนไขการขอรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท เป็นอย่างไร วันนี้ทางช่อง YouTube จะมาสรุปนะครับที่เกี่ยวข้องกับ เงินดิจิทัล 10,000 บาท ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับหลังจากที่มีนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย คุณเศรษฐาทวีสิน ก็เป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย ตอนนี้ก็กำลังฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง นะฮะมีโผรัฐบาลนี้มีโผรัฐบาลนี้ออกมา แต่ก็ยังไม่ชัดเจน แต่ประเด็น ประชาชนหลายคน ให้ความสนใจเรื่องของนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทมากกว่า การแต่งตั้งรัฐบาลว่าใครจะอยู่ รัฐมนตรีคนไหนว่าใครจะอยู่กระทรวงไหน นะฮะน่าจะเป็นประเด็นที่ หลายคน ให้ความสนใจ ลองลงมาจากเงินดิจิทัล 10,000 บาท ถือว่าวันนี้นะครับแอดมินช่อง YouTube HR Channel จะ มาอธิบายให้ท่านมาทำความรู้จัก นะครับเงินดิจิทัล 10,000 บาท รายละเอียดจะเป็นอย่างไร นะฮะ เรามาทำความเข้าใจกัน มาทำความรู้จักเงินดิจิทัลก่อนว่า คืออะไร เงินดิจิทัลหรือดิจิทัลวอลเล็ต เป็นเงินที่ไม่ได้ใช้จ่ายด้วยเงินสด หรือธนบัตร แต่จะใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชัน หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ที่รองรับ ทำให้ ไม่ต้องไปกดเงินสดออกมาใช้ มีความสะดวกสบาย ส่วนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท นะฮะเป็นนโยบาย กระตุ้นเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย ก็คือของพรรคนะฮะนายกคนที่ 30 นี่แหละแล้วก็นายกคนที่ 30 นี่แหละ ได้ขึ้น นะฮะ อภิปราย การกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้เป็นคนพูด นโยบาย ในครั้งนี้เรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า ได้หาเสียงโดยนโยบายนี้เสมอมา หวังว่านโยบายนี้จะกระจายรายได้สู่ชุมชน ให้มีเงินเข้าระบบหมุนเวียนเศรษฐกิจ และจะทำผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ใช้จ่ายผ่านอิเล็กทรอนิกส์ ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชัน ที่จะจัดเตรียมขึ้นมา ทำความเข้าใจกันก่อนตรงนี้นะฮะ และนะครับสำหรับรายละเอียดเงิน 10,000 บาท มีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง เรามาทำความเข้าใจมาสรุปคุณสมบัติ ดังนี้นะครับ คุณสมบัติผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาท คนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป และมีบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ประมาณ 50 ล้านคน รวมถึงผู้ที่ได้รับสวัสดิการ เช่นคนพิการ คนชราภาพด้วย จะไม่ถูกตัดตรงนี้ ก็ถือว่าอายุ 16 ปีทุกคน มีบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักทุกคน เข้าเกณฑ์เงื่อนไขนี้นะฮะเข้าเกณฑ์เงื่อนไขนี้ ไม่ได้พูดถึงคนที่เป็นผู้ประกันตน คนที่มีรายได้ไม่เกี่ยวข้อง ก็ถือว่าจะได้รับนะครับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้หากมีอายุ 16 ปีขึ้นไป เงื่อนไขการได้ใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาท ใช้จ่ายในรัศมี 4 กิโลเมตร นับจากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้นะฮะสามารถซื้อสินค้าและอาหารน้ำดื่ม ยารักษาโรคแต่ยกเว้นการใช้หนี้ การพนัน ยาเสพติดอบายมุขต่างๆ และสินค้าออนไลน์ อันนี้เป็นข้อยกเว้นของเงินดิจิทัล 10,000 บาท นั่นก็หมายความว่าในกรณีนะครับ ปัจจุบันคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านทำงานต่างจังหวัดนะฮะยกตัวอย่างเช่น คนที่ทำงานสมุทรสาครจะต้องกลับไปใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาท นี้นะฮะตามที่อยู่ทะเบียนบ้านในรัศมี 4 กิโลเมตรไม่เกิน สรุปแบบนี้นะฮะและระยะเวลาการใช้จ่ายเงินดิจิทัล 10,000 บาท ใช้จ่ายเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้หมดภายใน 6 เดือน นับจากวันเริ่มต้น ซึ่งก็คาดว่าจะเริ่มต้นเร็วที่สุดนะฮะเร็วที่สุด ไตรมาสแรกก็ประมาณเดือนไม่เกินมีนาคมปีพ.ศ.
67 นั่นก็หมายความว่าข้อนี้ หากใช้เงินไม่หมดภายใน 6 เดือน ก็จะถูกตัดสิทธิ์นะฮะและเงินดิจิทัล 10,000 บาทได้มาอย่างไร ได้มาโดยการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชัน ที่มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ไม่สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้ นั่นก็หมายความว่า ตอนนี้ทางนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 นะครับเศรษฐาทวีสินกำลังนะฮะประชุมทีมเพื่อรองรับจัดทำรายละเอียดตรงนี้ให้มากขึ้นนะฮะถึงแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะให้การยืนยันว่าการใช้จ่ายดิจิทัลไม่มีความเสี่ยง มีความปลอดภัยสูง และไม่ใช้สกุลเงินนะครับไม่ใช่สกุลเงินใหม่ก็ตาม แต่หน่วยงานที่กำกับอย่างธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีความเห็นและจะสามารถนำมาใช้จริงได้แค่ไหน สุดท้ายแล้วลักษณะจะเป็นอย่างไร จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ยังคงต้องรอความชัดเจนนะฮะซึ่งเบื้องต้นทางช่อง YouTube HR Channel ขอสรุปเป็นแบบนี้ ซึ่งก็มีคำถามจากใครหลายๆคน อย่างไรนะครับ ต้องรอสรุป เรื่องของตรงนี้ให้เกิดความชัดเจนอีกครั้ง หากมีความคืบหน้าจะมาพูดคุยให้ฟังสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ